ใส่กวางนาเซเว่นครับพี่น้องครับ พบกับช่องพี่การมะเดี่ยว พี่การบอสโจนะครับ ยังไง ใส่กวางครับผม
มีน้ำจิ้มมาอร่อยเลย
เฮ้ย เอา เขาหลังนี่มีคนมาขอถ่ายรูปเขาบอก
รู้ว่าเขาตายไปแล้วมั้ง
ว่า
หลายคนแล้ว เดินทางไกลในห้อง
เดี๋ยวครับโอ้มีเลยว่ะ
มือฝากแค่เพลงเลยนะ มือเก่าของเขายืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาไม่ได้
เรือป๋าหมดครับ
หายใจพะงาบพะเงย
ก็อยากใส่กวากพะนะพี่น้องเอ้ย
เอาปลาไม่กินอ่ะ
ปลา
อัพงานไปน้ำพี่น้อง
ในที่ทำการแสดงครับ โอ้เผ็ด โอ้ยำพริกว่าหัน
กินก็อิ่มไปเลยได้ป่ะเนี่ย กินไปกินมาเลยอิ่มเลย
ฝากสาระดีๆที่ให้คลิปเราแล้วครับพี่น้องครับ มื้ออื่นอย่าลืมครับ 9 โมงตรงครับผม ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับของบอสโจ พร้อมกับไอเพชรสารัตครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนไม่ได้ครับฝากพี่น้องสนับสนุนสายเชียร์ ยังกินรังแจกทีมงานของเราครับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอ้แม่นมณีวันครับศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับ ม่วนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับ ผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหล่าค่ะ กับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับ เพลงไปวันที่ 18 9 โมงเช้าครับ แล้วก็มื้อออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมื้อแรกเลยครับ แล้วก็ว่าสิเป็นเพลงหนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับ วันที่ 24 9 โมงเช้าครับ แต่ว่าพี่น้องเข้ากลุ่มไปว่ามื้อนั้นสิร้องเพลงใหม่ โชว์ใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 9 ศิลปินห้าคน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เข้ากลุ่มได้เลย ขอแรงสนับสนุนจากพ่อๆ แม่ๆ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากพ่อๆ แม่ๆ ติดตามผลงานเพลงใหม่หล่าได้เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะ พี่น้อง วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะ กับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเข้ากลุ่มปิดด้วยกัน เหมาไปเลยครับ เหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมื้อต่อมื้อบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่า 3 มื้อต่อลิงก์หนึ่ง มีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะว่าเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมื้อต่อมื้อคือ 109 บาท แล้วก็มื้อไอ้หนึ่งลิงก์ 3 มื้อครับ 3 มื้อก็สิมีศิลปิน แต่ละ 3 วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ 3 มื้อในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมื้อต่อมื้อ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ แอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ้อกันในกลุ่มปิดครับ